เอาละครับก็ตามหัวข้อนะครับหรือชื่อคลิปเลยนะครับว่าใน อี พี นี้จะเป็นเนื้อหานะครับเกี่ยวกับการเล่นเกมโดยเฉพาะเกมสามก๊กนะครับในภาคสิบเนี่ยหรือการเล่น ROM PS2 นะครับบนตัว RetroArch นะครับก็ตรงนี้ผมขออธิบายก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมีตัวเกมนะครับที่เป็น Romance of Three Kingdoms ภาคที่สิบนะครับแต่ว่าทำไมผมถึงต้องไปเล่นบน RetroArch หรือไปเล่นบน Emu นะครับหรือใช้ ROM ของ PS2 เล่นเพราะเนื่องมาจากว่าผมเนี่ยพยายามหลายทางมากๆนะครับสำหรับการเล่นเกม สามก๊กภาคสิบเนี่ยในตัว Steam นะครับในแพลตฟอร์ม Steam แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวภาคเก่าๆนะครับในเกมสามก๊กเนี่ยเขาไม่ support ขนาดหน้าจอที่เป็นความละเอียด โฟร์ เค ครับเเวลาที่ผมเล่นแล้วเนี่ยเกมมันจะเด้งไปเด้งมานะครับเหมือนประมาณว่าเอาง่ายๆแล้วกันสรุปว่ามันเล่นไม่ได้นั่นเองครับผมก็เลยจำเป็นจะต้องไปเล่นบน Emu นะครับหรือไปเล่นบน ROM PS2 นั่นเองนะครับก็วันนี้จะเป็นเนื้อหานะครับเกี่ยวกับการลง setting ระบบต่างๆนะครับการเล่นเกมเครื่อง PS2 นะครับก็ตัวเกมนะครับที่ผมจะเอามาทำการทดลองเล่นให้ดูนะครับใน อี พี นี้ก็จะเป็นเกมสามก๊กสิบนั่นเองนะครับก็มาอย่างอย่างแรกเลยนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่ สมมุติฐานเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในเครื่องผมไม่มีตัวแพลตฟอร์มหรือแอป RetroArch นะครับก็ตัวนี้จะลงให้ดูใหม่เลยนะครับก็ตอนนี้จะเห็นว่าใน Steam นะครับ RetroArch ใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับเราก็ผมอาจจะลงแบบไม่ได้ละเอียดมากนะครับไม่ได้ setting ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะได้รู้นะครับหรืออยากจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะครับที่เป็นการลงตัวโปรแกรมนะครับ RetroArch ในการเล่นเกม Emu ในการเล่นเกมตัว ROM เก่าๆได้นั่นเองนะครับโอเคตรงนี้ผมจะทำการ install ไปเลยนะครับเพื่อจะได้เห็นว่า เวลาที่ลงใหม่เลยเนี่ยมันจะต้องทำอะไรหรือ setting อะไรบ้างนะครับสำหรับนะครับสำหรับสำหรับการเล่นเครื่อง PS2 เท่านั้นนะครับก็ก่อนอื่นเลยผมจะทำการดาวน์โหลดนะครับเพื่อลงตัว RetroArch ครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราจะย้อนกลับมาดูนิดนึงครับใน อี พี นี้นะครับที่เราจะใช้นะครับเดี๋ยวผมขอลากตรงนี้มาสิ่งที่เราจะใช้หรือไฟล์ที่เราจะใช้นะครับก็อย่างแรกเลยนะครับแน่นอนครับมีตัวเกมครับผมทำการดาวน์โหลดมาแล้วตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ได้สอนวิธีการหา ROM หรือว่าวิธีการดาวน์โหลดให้ดูนะครับเพราะเนื่องมาจากว่า เวลาที่ผมแจกลิงก์ไปหรือเรียกว่าทำให้ดูเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยเว็บที่ผมไปดาวน์โหลดเนี่ยบางทีมันก็หายนะครับบางทีก็ถูกแบนบางทีก็เปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆแล้วกันครับวิธีการหาครับคือให้เราทำการ search ใน Google ครับชื่อเกมนะครับแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยคำว่า ROM ครับเราก็เดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นมาครับว่าในเว็บไหนนะตอนนี้มีอะไรให้เราโหลดบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถไปหาดาวน์โหลดได้นะครับทีนี้ไฟล์ต่อไปหรือโปรแกรมต่อไปที่เราจำเป็นจะต้องมีครับก็จะมีตัวโปรแกรมนะครับหรือตัว แพลตฟอร์มที่เราจำเป็นจะต้องใช้เลยก็คือตัวที่เอาไว้ทำการเล่นเครื่อง PS2 นะครับ หรือที่เรียกกันสั้นว่า Emulator นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เราจะต้องมี Emu นะครับ Emu ที่ผมใช้เนี่ยจะใช้เป็น PCSX ทู นะครับ ก็ตัวนี้ไว้สำหรับในการเล่น Emulator สำหรับเครื่อง PS2 นะครับ แล้วก็ต่อไปครับ เมื่อมี Emulator แล้วนะครับ เราก็ต้องมี BIOS นะครับสำหรับการเล่นเครื่อง PS2 ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ก็คือตัวโปรแกรม RetroArch ที่เป็นตัวโปรแกรมที่ไม่ได้อยู่ในตัว Steam ครับ อันนี้จะเป็นคนละตัวกับที่ผมให้ลงผ่าน Steam นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังละกันนะครับว่าทำไมเราจำเป็นต้องใช้อะไรพวกนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่หน้าเว็บกันสักนิดนึงว่าตัวโปรแกรมพวกนี้เนี่ยเราจะโหลดอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ก็ยกเว้นนะครับ ยกเว้น ยกเว้นตัว ROM เกมพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่หน้าเว็บนิดนึงปุ๊บนะครับ ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวพวกลิงก์หน้าเว็บพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปหรือใน description นะครับ โอเค ก็อย่างแรกนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีครับ คือตัว emulator ครับ PCSX ทู นะครับ ก็เข้าไป พี ซี เอส เอ็กซ์ ทู ดอท เน็ต นะครับ ตรงนี้ลิงก์เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราทำการเเลือกดาวน์โหลดก็ได้ครับ หรือว่าที่หน้าแรกก็ได้นะครับ ตรงนี้ให้เราทำการเลือก latest stable นะครับ ตัวสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ เราก็ให้เราเลือกเป็น installer นะครับ ตัวนี้จำเป็นนะครับจริงๆอาจจะเลือกดาวน์โหลดก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่ได้มามันจะเป็นไฟล์ zip ครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าเราควรจะเลือกเป็น installer เพราะว่าตัว installer เนี่ยหรือตัวติดตั้งเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกในตอนที่ติดตั้งด้วยว่าเราจะสามารถติดตั้งแบบที่เป็น portable ไหมก็คือไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมที่เครื่องครับ ก็คือเหมือนกับประมาณว่าเป็นการแตกไฟล์แล้วก็เล่นได้เลยอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งจริงๆเราจะใช้เพียงแค่ไฟล์ที่อยู่ในตัว emulator แค่นั้นนะครับ เพราะว่าจริงแล้วเราเราจะเล่นผ่านตัวเอ่อ RetroArch นะครับ แต่แต่นะครับ แต่ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเกิดใครเนี่ยเออพี่ไม่ไม่เห็นจำเป็นจะต้องลง RetroArch เลยอะไรประมาณนี้ สามารถลงตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยแล้วก็ setting สามารถเล่นเฉพาะตัวเครื่อง PS2 ได้เลยนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ทำให้ดู เพราะว่าตัวติดตั้งหรือการเซตเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันอีกทีละกันหรือว่าไปเรียนรู้กันอีกทีนะครับว่าตรงนี้มันไม่ยากครับ โอเคต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลด BIOS ครับ ก็ตรงนี้นะครับเมื่อเราเข้ามาเนี่ย เอ่อตรงนี้ลิงก์เดี๋ยวผมจะให้ไว้เหมือนเดิมนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดตัวนี้มาครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรวม BIOS อ่าเรียกว่าทุกแพลตฟอร์มเรียกว่าทุก region เลยนะครับ ก็ตรงนี้จะเห็นว่ามันจะแบ่งออกเป็นโซนครับเอ่อโซน ยู เอส เอ นะครับ โซนยุโรปนะครับ Japan China อะไรประมาณนี้ เราจะโหลดมาทุกโซนเลยก็คือดาวน์โหลดตัวด้านล่างตรงนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคือไม่รู้ว่าบางเกมนะครับ เกมไหนเนี่ยจะต้องแบ่งโซนแบ่งเอ่ออะไรพวกนี้ด้วยก็อาจจะมีความปวดหัวนิดนึง เพราะฉะนั้นเราโหลดมาทั้งหมดครับ ก็เป็นดาวน์โหลดตัวอตัวนี้เลยมาเลยมาเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ คือตัวโปรแกรม RetroArch ครับ ตัวโปรแกรม RetroArch ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ติดตั้งโปรแกรมทั่วไปนะครับ จะไม่ได้อยู่บน Steam แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงกันว่าทำไมถึงจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็ตรงนี้เมื่อเข้ามานะครับ ให้เรากดไปที่ดาวน์โหลดครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เป็นตัวเวอร์ชัน stable ครับ ก็คือตัวนี้นะครับ โอเค หรือว่าด้านล่างละกันดูตามเวอร์ชัน Windows ที่เราใช้ แต่ผมคาดเดานะครับว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็น Windows ตัวใหม่ สิบ กับ สิบเอ็ด อะไรประมาณนี้หมดแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ให้เลือกเป็นดาวน์โหลด Stable ก็ได้ครับ พวกนี้ผมจะไม่ดาวน์โหลดให้ดูนะครับ เพราะว่าดาวน์โหลดมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาที่หน้าจอที่เป็นไฟล์สักนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ หลังจากที่ทำทำการติดตั้งตัว RetroArch เสร็จนะครับ ผมยังไม่ได้เข้าเกมอ่ายังไม่ได้เข้าโปรแกรมนะครับ ให้เราเนี่ยทำการติดตั้งตัว PCSX ทู ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ทำการ install ครับทำการกด run นะครับปึ๊บ แล้วก็ yes ไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะมีให้เลือกนะครับว่าจะเป็นแบบ standard หรือเป็นแบบ portable นะครับ ก็ตรงนี้ผมแนะนำว่าเป็น portable ไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ next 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 ไปเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ โอเค ก็รอสักครู่นะครับในการติดตั้งครับ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นครับมันจะให้ทำการ run ตัวโปรแกรมครับ ก็เออไม่ต้องจริงๆจริงๆนะไม่ต้อง run ก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะผมจะไม่ได้ใช้ตัว run นะครับ เพราะว่าแต่ว่าถ้าสมมุติเกิดใครอ่ะจะจะทำการเล่นผ่านตัว PCSX ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำการเปิดโปรแกรม run โปรแกรมได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมจะขอข้ามไปนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ได้เซตนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราทำการลงตัว PCSX เสร็จนะครับ ก็เข้าไปที่ตัว Drive หรือว่าโฟลเดอร์นะครับ ที่เราทำการลงโปรแกรมตัวนั้นนะครับ ปกติแล้วนะครับจะอยู่ใน Drive C นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดมาสักนิดนึงนะครับ โอเคครับมาก็จะอยู่ใน Drive C นะครับ ชื่อ PCSX ทู นะครับ ตรงนี้ผมก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เมื่อเปิดเข้ามาครับ ตรงนี้มันจะมีโฟลเดอร์ต่างๆมากมายครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องใช้นะครับ หรือจำเป็นจะต้องดูเลยก็คือตัวโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า BIOS ครับ โอเค ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ BIOS จะเห็นว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติผมเคยเจอเหมือนกันว่าบางคนติดตั้งแล้วเนี่ยมันไม่มีโฟลเดอร์ BIOS เนี่ย ก็ทำการสร้างมาก็ได้ครับ ก็ทำการ create folder นะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ BIOS มาเลย ทีนี้ผมจะเข้าโฟลเดอร์ BIOS ไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับย้อนกลับมาที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดครับ มันจะมีไฟล์ตัวหนึ่งครับที่ผมให้ดาวน์โหลดไปนะครับก็คือตัว BIOS นะครับของเครื่อง PS2 ให้ทำการแตกไฟล์แตก zip มานะครับ ตรงนี้ ปึ๊บเราก็จะได้ตรงนี้มาครับ ให้เราทำการก๊อปนะครับไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ทั้งหมดเลยมาใส่นะครับในตัวโฟลเดอร์ BIOS ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเกิดใครนะครับที่จะเล่นผ่านแพลตฟอร์มตัว PCSX เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้มันมี BIOS ละก็สามารถทำการเล่นได้เลย แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้นะครับ ก็ย้อนกลับมาครับปึ๊บสิ่งที่เราใช้นะครับก็คือตัวโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า PCSX ทู ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการก๊อปตัวนี้เนี่ยไปไว้ใน Steam ครับ ทีนี้ขอพักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดตัวโปรแกรม Steam ขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาในตัวแอป หรือตัวโปรแกรมของ RetroArch นะครับ อันนี้ย้ำกันที่นี่ครับ เป็น RetroArch ในแพลตฟอร์มของ Steam นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามาดูที่ตัว Load Core ครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญเลยนะครับ ก็คือตัว Core หรือตัว Emulator ที่เราจำเป็นจะต้องใช้นะครับ จะต้องใช้เป็นตัว PS2 นะครับ หรือ ตัวที่รองรับในการเล่นเกม PS2 นั่นเองนะครับ ให้เราไปที่ที่โหลดคอครับ จะสังเกตเห็นว่าผมไล่ลงมาข้างล่างเลยนะครับ ตัว Sony PlayStation นะครับ จะไม่มีเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น PS2 ครับ จะมีแค่เป็น พี เอส วัน เท่านั้นนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม เวอร์ชันครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นที่มาครับว่าทำไมเราถึงจะต้องทำการลงตัวแพลตฟอร์มหรือตัว Emulator ที่เป็น PS2 นั่นเองนะครับ ก็วิธีการลงครับสำหรับในแพลตฟอร์มของ Steam เนี่ยลงค่อนข้างจะยากสักนิดนึงนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงจะต้องทำการดาวน์โหลดตัวที่ไม่ใช่ของ Steam ครับ เป็นตัวที่โหลดมาจากหน้าเว็บครับ เพราะเนื่องมาจากว่าในเวอร์ชันของ Steam เนี่ยมันถูกตัดฟีเจอร์บางอย่างทิ้งนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีแล้วกัน แต่ผมอยากจะให้ดูที่หน้าจอนี้ก่อนนะครับ หน้าจอที่เป็น main menu ครับ มันจะมีเมนูอยู่แค่นี้เลยนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวเมนูที่มีออนไลน์อัปเดตนะครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ตัวหน้าเพจ Steam กันอีกครั้งนึงครับ แล้วก็ไปดูวิธีการติดตั้งนะครับตัว RetroArch ในเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มีการเปิดฟีเจอร์ครบทั้งหมด แล้วเราก็จะได้ทำการลงตัว Emulator นะครับที่เป็น PS2 อีกทีหนึ่งครับ ตรงนี้เดี๋ยวย้อนกลับไปนะครับที่หน้าจอตัว Steam นะครับ โอเคครับมาก็มาที่หน้าจอ Steam ครับที่ต้องกลับมาตรงนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเปิดโฟลเดอร์นะครับที่มีการลงตัวเกมหรือตัวไฟล์โปรแกรมตัว RetroArch ไปนะครับ วิธีการง่ายๆครับให้เราทำการคลิกขวานะครับที่ไอคอนที่เป็นตัวโปรแกรมหรือแอป RetroArch นะครับในใน Steam นะครับเราก็ทำการเลือก Manage ครับ Browse Local File ครับปึ๊บนะครับเขาก็จะทำการเปิดโฟลเดอร์นะครับที่เป็นของ RetroArch นะครับ อันนี้ทำการติดตั้งผ่านตัวโปรแกรม Steam นะครับ สังเกตตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น Steam Steam App นะครับ Common แล้วก็ RetroArch ครับ ตรงนี้มันก็จะมีพวกไฟล์ต่างๆ ในโปรแกรม RetroArch ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเปรียบเทียบอีกอันนึงนะครับ อันไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับปึ๊บนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะมีพวก BIOS มีพวก Emulator ของ PS2 ครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับ ก็จะมีตัวโปรแกรม RetroArch ด้วย ซึ่งตรงนี้ให้เราทำการติดตั้งไปเลยครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ข้ามในส่วนนี้ไปละกัน เพราะว่าตรงนี้มันไม่ยากครับ แค่กดเน็กๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รอติดตั้งสักครู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวไฟล์นะครับของตัว RetroArch ที่เราทำการติดตั้งไปใหม่เนี่ย มันจะไม่ได้อยู่ในหรือว่าไม่ได้ลงทับตัวบนเวอร์ชันของ Steam นะครับ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่ Drive C ครับ เราก็ตัว โฟลเดอร์ที่มีการติดตั้งตัว RetroArch เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บเราเปิดเข้าไปเนี่ยสังเกตนะครับว่าไฟล์เนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลยนะครับปึ๊บโอเค ผมเปรียบเทียบนะครับ อันนี้ที่อยู่ใน Drive C นะครับ RetroArch ขีด Win หกสิบสี่ อันนี้คือคือคือตัวที่เราทำการติดตั้งใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นที่อยู่ภายใต้ของ Steam นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการก๊อปตัวนี้มานะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยใช้เวลาสักครู่นะครับ เราเนี่ยต้องก๊อปทุกไฟล์มาเลยนะครับ อันนี้ผมจะทำไปแบบช้าๆนะครับ เพราะว่าเอ่อต้องบอกว่าที่ผ่านมาก็มีที่ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ไปแบบช้าๆนะครับ Copy ตัวจาก Win หกสิบสี่ นะครับที่เราดาวน์โหลดมานะครับ Copy นะครับเราก็มาวางตรงนี้นะครับ มาวางในโฟลเดอร์ที่เป็นของตัว Steam นะครับทำการ paste ไปเลยครับ ตรงนี้รอสักครู่นะครับเราก็ในระหว่างที่ Copy เนี่ยมันจะมีบางไฟล์ที่ขึ้นมาด้วยว่ามันมีไฟล์ซ้ำนะครับ ก็ให้เราทำการกด replace ไปเลยนะครับ ตรงนี้ใช้เวลาสักครู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวย้อนกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับหลังจากที่ทำการ Copy นะครับเวอร์ชั่นของ RetroArch ที่ดาวน์โหลดมาใหม่ ทับกับเวอร์ชั่นของ Steam นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปครับจะเป็นการ Copy นะครับตัว Emulator นะครับหรือตัว PCSX ทู นะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยให้เราเข้าไปที่ Drive C ที่เราทำการติดตั้งครับเอ่อเดี๋ยวผมขอเปิดนิดนึงโอเคลากมาเรียบร้อยครับ ก็เมื่อเข้ามาที่ Drive C นะครับก็จะเป็นโฟลเดอร์ PCSX ทู นะครับตรงนี้เพื่อความชัวร์นะครับตรงนี้สำคัญเลยนะครับถ้าไม่ลง BIOS ก่อนนะครับในโฟลเดอร์ BIOS เนี่ยจะไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับไม่ว่ากรณีใดก็แล้วแต่ครับทำการเช็ค BIOS ให้เรียบร้อยนะครับก็ตรงนี้เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการ Copy เหมือนเดิมครับ Copy ตัวโฟลเดอร์นะครับ PCSX ทู ตรงนี้นะครับ Copy เลยแล้วก็มาใส่ในเวอร์ชันของ Steam นะครับแล้วก็ในโฟลเดอร์ System ครับตรงนี้ทำการ paste วางไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เท่ากับว่านะตอนนี้นะครับเราจะมี การรันตัวโปรแกรม RetroArch นะครับบนแพลตฟอร์ม Steam ในเวอร์ชั่นของตัว RetroArch ทั่วไปนะครับหรือ RetroArch ที่ไม่ใช่เวอร์ชัน Steam นะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของตัว RetroArch อีกทีอีกทีหนึ่งนะครับโดยที่ตรงนี้เนี่ยเราก็มีตัว Emulator นะครับ ที่เล่น PS2 เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเจอกันในหน้าจอของโปรแกรม Steam กันอีกทีนึงครับอ่าเป็นหน้าจอของตัว RetroArch อีกทีนึงครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของการ setting ติดตั้งอะไรพวกนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอที่ตัวโปรแกรมตัว RetroArch นะครับ โอเคครับ เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับในโปรแกรม RetroArch นะครับสิ่งที่แตกต่างกันไปเลยนะครับคือในเวอร์ชันนี้นะครับอันนี้ผมเปิดในเวอร์ชันของ Steam นะครับขึ้นมาเนี่ยตัวหนึ่งที่มันมีเพิ่มเติมเข้ามาคือตัว Online Updater ครับตัวนี้จะเป็นตัวที่สำคัญมากๆครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่เราสามารถใช้เมนูตัวนี้เพื่อทำการติดตั้งนะครับตัว Emulator นะครับที่เล่น PS2 ได้นั่นเองครับให้เราเข้าไปที่ Online Updater ครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ Core Downloader ก็ได้ครับหรือตัว Update Install Core ก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็ตรงนี้ผมขอเลือกเป็นตัวแรกก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับให้เราทำการเลือกนะครับตัว Core หรือตัว Emulator ที่เราต้องการติดตั้งครับ ตัวที่เราติดตั้งเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ชื่อ PCSX ทู นะครับ แต่ว่าจะเป็นชื่อ แอล อาร์ พี เอส ทู คือตัวนี้นะครับ Sony PlayStation ทู นะครับ ตัวนี้ให้เราทำการติดตั้งครับ สังเกตที่สัญลักษณ์ทางด้านขวามือนะครับตรงนี้เนี่ยมันคือยังไม่ถูกติดตั้งนั่นเองนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวผมลองคลิกติดตั้งปุ๊บนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆกับตัว sharp นะครับ ขึ้นมานั่นคือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการออกเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะอัปเดต install core ก็ก็แล้วแต่นะครับที่เหลือเนี่ยแล้วแต่เลยเพราะว่ามันเป็นการอัปเดตตัว emulator เวอร์ชันอื่นๆนะครับที่มีอยู่นะครับรวมไปถึงพวกดาวน์โหลดเกี่ยวกับ thumbnail ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับ ผมขอข้ามไปเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ต่อไปครับ เราก็จะมาทำการ setting นิดนึงตรงนี้ เป็นการ setting ปุ่มคีย์ลัดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเซตก็ได้แต่ว่าเพื่อความสะดวกนะครับในการ run ตัวโปรแกรมให้ให้ดูนะครับ ก็ตรงนี้ผมจะทำการ setting นิดนึงละกัน ตรงนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัว Joy Controller ของ Xbox นะครับ เล่นในแพลตฟอร์ม Steam ก็คือ พี ซี นะครับ จะทำการติดตั้งตัวนี้นิดนึงนะครับ จะเป็น hotkey ครับ เพื่อที่จะได้ทำการออกจากตัวโปรแกรมเนี่ยได้อย่างง่ายดายครับ จะเป็นเมนู Toggle ครับ โดยที่ตรงนี้จะใช้เป็น Controller Combo ครับ แล้วก็ผมจะใช้ติดตั้งเป็นกดปุ่ม Start กับ Select ครับ เพื่อเข้าเมนูนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวถ้างงเนี่ยไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ โอเค แล้วก็ทีนี้ครับ ต่อไปจะเป็นการติดตั้งนะครับตัวเกมนะครับ หรือตัว เรียกว่าเมนูในการเล่นเกมแล้วกันนะครับ ก็ตรงนี้ผมจะเลือกไปที่ตัว import content นะครับ เราก็เลือกเป็น manual scan ครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เราไว้สำหรับในการ add พวกเกมต่างๆนะครับ ตัวนี้ current directory ตรงนี้ current directory เนี่ยก็เลือกตัว path นะครับ หรือตัวโฟลเดอร์ที่เราทำการดาวน์โหลดตัวเกมทิ้งไว้นะครับตรงนี้ผมเป็น Drive C นะครับ เราก็เป็นเกมนะครับ Romance of Three Kingdom ภาค สิบ ครับ โอเค ผมไว้ในนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเข้าไปที่โฟลเดอร์นี้แล้วนะครับ กด scan this directory ครับ โอเค แล้วก็ตัว system name ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น ps2 นะครับ ps2 โอเค PlayStation ทู นะครับ แล้วก็ที่เหลือตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ default core เนี่ยจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่เลือกเนี่ยก็เดี๋ยวเราค่อยไปเลือกตอนเล่นเกมก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้ผมขอยังไม่เลือกละกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ start scan ครับ อันนี้สำคัญนะครับว่าต้อง start scan นะครับ ถ้าไม่ start scan เนี่ยไม่มีเกมขึ้นนะครับ โอเค เมื่อเราทำการ manual scan เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีเมนู PlayStation ทู ขึ้นมาตรงนี้ครับ เราก็มีตัวเกม Romance of Three Kingdom ภาค สิบ นะครับขึ้นมา ซึ่งตรงนี้อ่ะ รอบแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้เห็นก่อนว่าการทำแบบนี้โดยที่ไม่ได้เซตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันจะเล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูละกันนะครับ มันจะเป็นหน้าจอมืดๆมีแค่เสียงเฉยๆนะครับ ก็ตรงนี้เมื่อเรากด run ไปเรียบร้อยครับ ให้เราทำการเลือก Set Core Association นะครับ ก็จะเป็นการเลือกตัว Emulator ที่เราต้องการจะเล่นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ทำการติดตั้งตัว PlayStation ทู หรือ แอล อาร์ พี เอส ทู หรือ PCSX ทู เนี่ยก็จะไม่ขึ้นตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการติดตั้งก่อนนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็กด run ครับปุ๊บ ตัวอย่างนี้จะเห็นว่ามันเป็นหน้าจอมืดๆมีแต่เสียงนะครับ เราก็ไม่สามารถเล่นได้ครับ โอเค ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหานี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีทางแก้ให้ครับ ตรงนี้ผมจะทำการกดปิด content ไปก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเมื่อกี้ที่มันหน้าจอมืดๆไม่ใช่อะไรนะครับ คือมันมันไม่สามารถเล่นได้นะครับ กด close content ไป ก็เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมทำการเข้าเมนูเนี่ย มันคือเมนูที่ทำการกด select กับ start พร้อมกันมันเป็นเมนูลัดครับ มันเป็นตัวคีย์ลัดที่ไว้สำหรับเข้าเมนูนั่นเองนะครับ ก็ในการในการปิดตัวเล่นเกมนะครับ โอเค ต่อมาครับเมื่อเราเห็นว่ามัน เป็นหน้าจอมืดนะครับ ตรงนี้สำหรับใครที่ไม่เป็นก็สามารถเล่นได้เลย แต่ว่าถ้าสมมติถ้าใครที่เป็นเนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่ตัว setting ครับ หลังจากนั้นครับสิ่งสำคัญเลยคือเราจะต้องไปที่วิดีโอครับเราก็ตัวนี้เป็น output นะครับวิดีโอตัวนี้นะครับจำเป็นจะต้องเลือกเป็นตัวอื่นครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่สามารถรันได้ครับตัวที่ผมลอง test มาแล้วใช้ได้นะครับก็จะเป็น จี แอล Core ตัวนี้นะครับก็จะใช้ได้ครับทีนี้มาเดี๋ยวผมจะลองเซตแค่วิดีโอตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรันให้ดูว่ารอบนี้มันรันได้ แต่ว่าภาพอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับโอเค ตรงนี้กดรันเลยว่าหน้าจอที่มันเกิดขึ้นมันจะเป็นหน้าจอตัวเกมเนี่ยแบบไหนนะครับโอเค อันนี้ผมแคปหน้าจออีกแบบหนึ่งก็อาจจะดูแล้วสัดส่วนเนี่ยอาจจะแปลกๆนิดนึงครับโอเค หน้าจอเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับหน้าจอแบบทีวีโบราณนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็นสัดส่วน สี่ต่อสาม ประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันเป็นสัดส่วนเกมเอ่อเรียกว่าถูกต้องนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมอยากจะได้แบบเต็มจอเต็มจอหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าสำหรับใครที่ถนัดเล่นแบบนี้หน้าจอแบบนี้ไม่ซีเรียสนะครับ มันจะได้สัดส่วนที่แบบเอ่อสัดส่วนสัดส่วนแท้แหละง่ายๆแล้วกันครับ สัดส่วนที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเกิดเป็น สิบหกต่อเก้า เนี่ย มันจะแบบอ้วนๆนิดนึงนะครับสำหรับสัดส่วนพวกตัวอะไรพวกนี้ โอเค ก็ตัวนี้เล่นได้ปกตินะครับสำหรับตัวไฟล์เกมเอ่อ PS2 นะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปเพื่อทำการเซตอัตราส่วนอีกทีนึงนะครับ โอเค close content ไปนะครับ เราก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เราจะเข้าไปที่ setting อีกทีนึงนะครับ เราก็เข้าไปที่วิดีโอครับ อันนี้เป็นอัตราส่วนนะครับ สัดส่วนที่ผมเนี่ยใช้ในการถ่ายคลิปในการอัดคลิปประจำนะครับ ตรงนี้เป็น scaling นะครับ เราก็ตรงนี้เนี่ยให้เราทำการเลือกนะครับตัวสัดส่วนที่เราต้องการเลยนะครับ สัดส่วนที่ผมต้องการเนี่ยจะเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ตรงนี้เมื่อเราสัดส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้าไปรันตัวเกมใหม่นะครับ ตัวเกมเนี่ยรอบนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบบานๆออกด้านข้างนิดนึง มันจะอ้วนๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันดูแล้วมันไม่ค่อยหงุดหงิดเท่าไหร่ เพราะว่ามันมาเต็มจอนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับนะครับในการเล่นเกมอื่นๆ ก็ ไปหาดาวน์โหลดตัว ROM เกมมานะครับ เราก็ทำการ add manual scan ก็ได้ หรือว่า scan directory อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับสำหรับนะครับคนที่มีตัวเวอร์ชัน RetroArch อยู่แล้วนะครับที่เล่นเป็นอันอื่นเนี่ยก็สามารถทำการ Copy เนี่ยหรืออย่างให้ชัวร์เนี่ยก็คือ backup ตัวเดิมไว้ก่อนก็ได้ครับเราก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็ค่อยทำการ เรียกว่า ทำการลงนะครับตัว RetroArch ที่เป็นเวอร์ชัน ข้างนอกเนี่ยทับอีกทีหนึ่งแล้วก็เพื่อที่ทำการอัปเดตครับ หลังจากที่เราเล่นตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกลับไปที่หน้าจอ Steam นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้องกลับไปที่หน้าจอ Steam หรือจะไม่กลับได้ไหมหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เกมเนี่ยเล่นได้โอเคเรียบร้อยนะครับ ผมจะไม่ได้เข้าไป test ในตัวเกมให้ดูนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเพิ่มเมื่อมาถึงหน้าเนี่ยน่าจะเรียบร้อยแล้วแหละ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าจอ Steam กันอีกทีนึงนะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดสุดท้ายนะครับ เพื่อเผื่ออนาคตนะครับที่ว่ามันจะมีการอัปเดตในตัวแอป Steam ในตัวแอปของ RetroArch อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าจอของ Steam นะครับ เอาละครับ หลังจากที่จัดการเรียบร้อยเล่นได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปต่อไป อันนี้ถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นก็ได้ครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำละกันเพื่อเผื่ออนาคตเนี่ยมันจะมีการอัปเดตนะครับในเวอร์ชันของ RetroArch ที่อยู่บน Steam นะครับ ก็ตรงนี้สำหรับในอนาคตเผื่อจะมีปัญหาหรือเป็นการป้องกันไม่ให้มันมีปัญหาก็แล้วกันนะครับ วิธีการครับคือให้เรากดไปที่คลิกขวานะครับในที่โปรแกรม RetroArch ที่เราทำการลงไปครับ อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเวอร์ชันที่เราใช้อยู่มันจะเป็นเวอร์ชันของด้านนอกเอามาทับของเวอร์ชัน Steam นะครับ หลังจากนั้นครับให้เราเลือกไปที่ Property ครับเราก็ให้เราทำการ activate file สักนิดนึงครับ install file นะครับตรงนี้เราก็ทำการ verify ครับตรงนี้เพื่อที่จะเป็นการตรวจเช็คครับว่าไฟล์ไหนที่มันไม่ใช่ตัวไฟล์โปรแกรมแท้ๆของ Steam ครับก็ตรงนี้มันจะลบทิ้งนะครับ นั่นหมายความว่าครับหลังจากนี้นะครับตัว โปรแกรม RetroArch ที่เราเข้าไปเนี่ยมันจะไม่มีเมนูที่เป็นอัปเดตออนไลน์อัปเดตแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราเราไม่จำเป็นต้องใช้ละเพราะว่าสิ่งสำคัญคือเราอยากจะเล่นแค่ตัวเกมเครื่อง PS2 เท่านั้นนะครับตรงนี้แม้ว่าเราจะทำการเอ่อเรียกว่าเพิ่มเกมตัว ROM นะครับ PS2 ใหม่ก็ไม่มีไม่มีผลนะครับไม่มีปัญหาเลย เราสามารถทำการเพิ่มได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราทำการติดตั้งตัว Emulator ของตัว PS2 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำไปเพื่ออะไรครับทำไปเพื่ออนาคตเนี่ยไม่ช้าก็เร็ว ผมเชื่อว่ามันจะมีเวอร์ชันใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับ ทีนี้ผมเลยคิดว่าไหนๆมันก็จะมีเวอร์ชันใหม่ออกมาแล้ว เราทำการ activate มาเลยตอนนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยเวลาที่มีอัปเดตอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับ สามารถเล่นได้นะครับ ผมลอง test ดูแล้วนะครับ โอเค เราก็สำหรับนะครับขอย้อนกลับมานิดนึงสำหรับคนที่มีเวอร์ชัน RetroArch อยู่แล้วนะครับ ก็ทบทวนกันนิดนึงครับทำการ backup ตัวโฟลเดอร์เก่าก็ได้ครับ ก็คือให้เราทำการ เลือกไปที่ browse เอ่อ local file นะครับ แล้วก็ทำการ backup นะครับ ตัวโฟลเดอร์เก่าก็ได้ ผมน่าจะเคย backup อยู่อันนี้ครับ อย่างเช่นนะครับ ตรงนี้เป็นโปรแกรม RetroArch นะครับ เราก็ทำการ Copy แล้วก็เขียนเปลี่ยนชื่อเป็น Backup ไปก็ได้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราเนี่ยทำการติดตั้งนะครับ ตัว emu ที่ไว้สำหรับการเล่น PS2 นะครับ ก็ทำวิธีเดิมเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยทำการเอ่อเรียกว่าก๊อปตัว backup กลับคืนครับ ตัวเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มตัว emu ตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ข้อมูลตัวเดิมเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับ ประมาณนี้เลย หรือหรือหรือถ้าจะอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเอ่อเรา backup ตัวนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราเราจะเอาไว้เผื่อเผื่อเผื่อมันเสียแล้วกัน แล้วก็ตัวเนี้ยตัวเดิมเนี่ยยังใช้ได้อยู่ครับ ไม่ต้องติดตั้งใหม่นะครับ เราก็แค่เอาเวอร์ชันใหม่มาทับนะครับ เวอร์ชันที่เป็นตัวที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ ก็คือไม่ต้องทำการลงตัว RetroArch ใหม่ก็ได้ครับ เราก็ทีนี้เราก็ทำการลงพวก emu นะครับ ลง PCSX สอง อะไรประมาณเนี้ยลง BIOS นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นให้ทำการ add ตัว BIOS เหมือนเดิมเลยนะครับ ทีนี้ คิดว่านะครับเมื่อเราทำมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเล่น PS2 ได้แบบปกติทั่วไปครับแล้วก็พอเราเล่นได้แบบปกติทั่วไปแล้วนะครับตัว backup เนี่ยเราลบทิ้งได้เลยครับเพราะว่าเรา backup ไว้เพื่อเผื่อกรณีที่ตัวนี้มันใช้ไม่ได้นะครับเราจะได้ลบตัวนี้ทิ้งแล้วก็เอาตัวนี้มาใช้แทนนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนะครับ ตัวเกมสามก๊กนะครับภาคสิบเนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้เล่นเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าเออพอดีผมหาตัวบทสรุปที่เป็นหนังสือนะสมัยเก่าเนี่ยไม่เจอเพราะว่าภาคนี้เนี่ยเนื้อหาค่อนข้างจะเยอะครับมีทั้งการเล่นแบบที่เป็นตัวเราคนเดียวนะครับเราก็มีฟังก์ชันในการสู้ตัวตัวต่อตัวนะครับฟังก์ชันในการดีเบตฟังก์ชันในการควบคุมตัวละครอื่นๆอะไรประมาณนี้เยอะมากๆครับรายละเอียดมันเยอะมากก็เลยคิดว่าถ้าฝืนเล่นไปเนี่ยเดี๋ยวกลัวว่าเนื้อหามันจะไม่ครบครับอ่าเดี๋ยวผมจะขอดูอีกทีนึงกันพยายามพยายามจะหานะครับให้เร็วที่สุดหรือไม่อาจจะเล่นเป็นภาคเก้านะครับให้ดูไปพลางๆก่อนภาคเก้าเนี่ยก็ก็สนุกเหมือนกัน ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าเปรียบเทียบกับภาคหกง่ายกว่าด้วยซ้ำนะครับสำหรับภาคเก้าเราก็มีส่วนที่เพิ่มเติมมาเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ผมอาจจะทำเป็นรีวิวสั้นๆให้ดูก่อนสำหรับใครที่สนใจเนี่ยค่อยคอมเมนต์บอกแล้วกันว่าโอเคภาคเก้าขอดูก่อนก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปให้ก็แล้วกันนะครับโอเคก็สำหรับวิธีการลงนะครับอ่ะผมบอกก่อนเผื่อใครจะมีดราม่าว่าเออจะเอาวิธีการลงมาทำไมทำไมถึงไม่เล่นเลยอะไรประมาณนี้คืออย่างนี้ครับในทุกๆครั้งนะครับแม้กระทั่งทุกวันนี้เนี่ย ในภาคที่หกนะครับก็ยังมีคนถามว่าลงยังไงจะเล่นยังไงอะไรประมาณเนี้ยซึ่งซึ่งเหมือนกับประมาณว่าจริงๆแล้วในภาคหกผมผมก็เคยทำทำให้ดูไปแล้วแหละแต่ว่ามันจะไปอยู่ในคลิปที่ เป็นการสอนลงตัวโปรแกรม RetroArch ครับแต่ว่าตัวชื่อไฟล์หรือชื่อชื่อวิดีโอเนี่ยมันไม่ได้สื่อว่าถ้าอยากจะเล่น สามก๊กภาคหกเครื่อง พี เอส เอ็กซ์ เนี่ยหรือ พี เอส หนึ่ง เนี่ยจะต้องดูคลิปนี้นะอะไรประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวใน อี พี นี้ในคลิปนี้เนี่ยผมจะตั้งไปเลยว่าวิธีการเล่นนะครับสามก๊กภาคสิบนะครับอะไรประมาณนี้เลยนะครับก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับหวังว่านะครับหวังว่าหวังว่าวิธีการที่ผมนำเสนอเนี่ยน่าจะพอ เล่นกันได้นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่ถ้าถ้าถ้าดูแล้วไม่เข้าใจหรือทำไม่ได้เน้นย้ำนะครับดูก่อนนะครับดูก่อนแล้วค่อยถามครับไม่ใช่ว่าเอ่อทำไม่ได้เลยสอนหน่อยอะไรประมาณนี้คือคลิปแบบผมคิดว่าน่าจะทำละเอียดเรียบร้อยแล้วแหละก็ยังไงถ้าสมมติว่าดูแล้วทำตามแล้วมันไม่ได้จริงๆถามได้ครับแต่ว่าขอให้ดูก่อนนะครับดูดูให้ละเอียดก่อนนะครับเพราะว่าผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ยน่าจะสอนละเอียดแล้วแหละก็ยังไงถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกันในตัวเกมเต็มๆกันอีกทีนึงนะครับหลังจากนี้ไม่รู้ว่านานขนาดไหนก็พยายามจะหาตัวบทสรุปให้เจอก่อนถ้าไม่เจอเนี่ยอาจจะต้องมีการซื้อใหม่ครับแต่ว่าจริงๆอ่ะผมจำได้ว่าผมมีแหละแต่ไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหนแล้วนะครับอาจจะต้องมีการค้นมีการรื้อในโกดังอะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับก็ทำใจหน่อยหรือไม่ก็ดูเกมอื่นไปก่อนนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าเกมหน้านะครับสวัสดีครับ